เดี๋ยวจะพาไปดูกันหน่อยนะคะว่าฝูงวานอนเวลาที่เขารู้สึกว่าท้องมันหิวต้องประท้วงกันหน่อยแล้วค่ะ
โอ้โพดูเร็ว โอ้ my god น่ารักจัง
แล้วมันมาประท้วงอะไรกันในโรงเรียน
เหรอ
มาผิดที่ปะเนี่ย โอ้โห เดินขบวนกันแบบนี้ นี่นึกถึงวรรณคดี เขาจะยกทัพกลับกรุงลงกากันหรือเปล่า
รามเกียรติ์เหรอ
โอ้ยจะยกทัพไปจับศึกกันที่ไหน ถึงได้พากันมาเต็มโรงเรียนไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม ฝูงลิงตัวน้อยตัวใหญ่เดินไต่สายไฟกันเป็นแถวเลย มันมาด้านหลังหอสมุดทางไปโรงอาหารของโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลานี่โรงเรียนชื่อดังเลยนะคะ แล้วมันมากันเยอะมากๆเลยอะนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่เขาถ่ายภาพเอาไว้ได้บอกโอ้โห โอ้ my god ถึงกับตะลึงเลยนะคะว่ามันมากันทำไม พอไปสอบถามดูถึงได้รู้ความ ไม่รู้ไปถามกับตัวไหนนะ ถึงพอได้รู้ว่าลิงเนี่ยที่มันเข้ามาในครั้งนี้ มันมาเพราะว่าท้องมันร้องค่ะ
เจอลิงทุกวันไหม
เจอครับ มันมาขโมยอาหารเฉยๆครับ
ขโมยอาหารที่ไหนล่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นแถวๆเนี้ย อันนี้ครับ
อะไรบ้างที่มันขโมยส่วนใหญ่
ก็เศษอาหารพวกขวดน้ำ
พวกขนมอะไรแบบนั้นครับที่เด็กก็ถือ
ลิงมันเคยทำร้ายนักเรียนบ้างไหม
ก็บางครั้งก็มีทำร้ายแต่ส่วนมากก็นักเรียน
บางครั้งก็มีทำร้ายนะ
เหรอ
เวลามันโมโหแล้วก็สมมุติว่าเด็กไปยื้อแย่งกับมันแบบเนี้ยโอ้โห
มันฟาดมันกัดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ถ้าเกิดว่าลิงไม่มีของกินคุณคิดว่าเขาต้องไปประท้วงที่ไหนอะ
เออว่ะ
ไปไหนอะลิงต้องไปกระทรวงทรัพย์เหรอ
ก็
กรมป่าไม้
กรมป่าไม้กระทรวงทรัพย์หรือจะประท้วงใหญ่ก็ไปทำเนียบรัฐบาล
เออใช่ต้องไปอย่างนั้นนะไหนใครเป็นหัวหน้ามาคุยกันหน่อยสิเข้ามาโรงเรียนแบบนี้ก็ไม่ได้แปลว่าจะได้รับการแก้ปัญหานะจ๊ะซึ่งทางผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไปของโรงเรียนค่ะคุณสุธาดาบอกว่ามันเข้ามาแบบนี้เสียหายอะไรรู้ไหมอันดับแรกเลยปีนสายไฟ แล้วมันมากันเป็นขบวนโอ้โหสายไฟเอาที่ไหนรับไหวอะคุณผู้ชมสร้างความเสียหายต่อระบบสายไฟภายในโรงเรียนค่ะส่วนหนึ่งแก้ปัญหาเดี๋ยวเอาสายไฟลงดินเลยมันจะได้ไม่มีพื้นที่ในการไต่ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเอาสายไฟลงดินรอบโรงเรียนโอ้โห งบประมาณบานปลาย
ไม่ไหวแล้วฮะ
งบประมาณมันก็จะสูงก็เลยอยากให้ผู้ที่ดูแลในพื้นที่ตรงนี้บริหารจัดการลิงให้หน่อยเถอะทำหมันมันหน่อยไม่อย่างนั้นมันก็พากันกระเตงลูกเล็กเด็กแดงเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็มาแย่งอาหารจากน้องๆนักเรียนเขาแบบนี้นะคะแล้วพอมันมากันบ่อยๆเข้าสมมุติว่าพอมันมาแล้วมันเจอของกินนะคุณผู้ชมมันก็จะพานคิดกันว่าเฮ้ยนี่คือบ้านหลังใหม่ของพวกเราโรงเรียนนี่คือมาหาแบบเป็นเหมือนเป็นวังเลยนะ เป็นมหาอาณาจักรของพวกมันได้เลยนะถ้าเกิดว่ามันมาแล้วมันคุ้นชินน่ะก็ไม่อยากให้มันมายึดที่นี่ทำเป็นรังทำเป็นบ้านของมันค่ะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของนักเรียนด้วยเพราะว่าหลายครั้งที่โรงเรียนที่เขาอยู่ใกล้ๆกันกับ
ครับ
อะไรมั่งอะ ที่เราเห็นน่ะ ที่ลิงจากเขาวังมันลงมาอย่างเงี้ย
ใช่เขาวังลพบุรี
ที่อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละก็เลยเกิดปัญหาบ่อยครั้งแล้วครั้งนี้นี่สงขลาก็มีลิงนะ
แล้วมันมาเยอะจริงๆเนาะ
โอ
ฝูงมันให้ญ่มากอะแล้วถ้าเด็กไปยื้อแย่สมมติจะมาขโมยกระเป๋าเราแล้วเด็กไปยื้อมันผมมันกัดแขนหลุด
มันกัดมันหยุมหัวเลยนะคุณผู้ชมแล้วมือลิงอ่ะมันเหนียวมากเลยนะคะ
โอ้สยองมากแก้ไขยังไงเอาปืนอะไรนะยิง
โอ้ ไม่ได้
ไม่ใช่ไปยิงให้มันตายยิงสลบ
ให้มันไล่มันไปเหรอ
แล้วไม่รู้จะใช้กระสุนเยอะขนาดไหนฮะ ประชากรเขาค่อนข้างเยอะมากจริง
<laughs> แล้วทำร้ายเขาไม่ได้เขามีกฎหมายคุ้มครองด้วยพอมันมากัดเด็กอ่ะจับลิงไม่ได้แต่พอเด็กจะตีมันคืนเอาผิดเด็กเขาอีก
ไม่ได้ เด็กซวยอีกต่างหาก